สวัสดีครับในโลกฟุตบอลยุคสมัยนี้แน่นอนว่าเรื่องเงินเงินทองทองนั้นคือสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้และถ้าจะให้พูดถึงสโมสรที่เรียกได้ว่าเป็นทีมมหาอำนาจลูกหนังของโลกยังไงก็คงต้องมองกันไปที่ทีมจากทวีปยุโรปอย่างแน่นอนซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับห้าสโมสรที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม โดยจะใช้ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง tranfermarkt ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับและสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก ห้าสิบสี่ มีครบทุกค่ายเกมแหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพันสนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก ห้าสิบสี่ โดยเรามาเริ่มกันที่สโมสรที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกอันดับที่ ห้า ได้แก่เชลซีจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีมูลค่าทีมสูงถึง เก้าร้อยสิบสี่จุดห้า ล้านยูโร โดยสำหรับเชลซีในเวลานี้พวกเขามีนักเตะอยู่ในทีมชุดใหญ่ถึง ยี่สิบแปด คน โดยมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหก ปี ซึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นี้เชลซีนั้นจัดการเสริมทัพนักเตะไปถึง สิบ คนด้วยกัน โดยนักเตะที่มีค่าตัวสูงที่สุดก็คือเวสลีย์โฟฟาน่าเซนเตอร์แบ็กดาวโลชาวฝรั่งเศสที่พวกเขาทำการซื้อตัวมาจากเลสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัวสูงถึง แปดสิบ ล้านยูโร ส่วนเหล่านักเตะของเชลซีที่มีค่าตัวสูงที่สุดในทีมตอนนี้ได้แก่เมสันเมาท์ที่มีค่าตัวโดยประมาณอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร ลาฮิมสเตอร์ลิง ไคฮาแวร์ตและลีสเจมส์ที่มีค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรเท่ากัน และเวสลีย์โฟฟาน่าที่มีค่าตัว หกสิบห้า ล้านยูโร สโมสรที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกอันดับที่ สี่ ได้แก่ ปารีสแซงต์แชร์กแมงจากศึกลีกเอิงฝรั่งเศสที่มีมูลค่าทีมสูงถึง เก้าร้อยสิบสี่จุดห้าห้า ล้านยูโร โดยสำหรับเปเชในเวลานี้พวกเขามีนักเตะอยู่ในทีมชุดใหญ่ถึง ยี่สิบเก้า คน โดยมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดแปด ปี ซึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นี้ เปเชนั้นจัดการเสริมทัพนักเตะไปถึง เจ็ด คน โดยนักเตะที่มีค่าตัวสูงที่สุดก็คือวิตินยา มิดฟิลด์ดาวโลชาวโปรตุเกสที่พวกเขาทำการซื้อตัวมาจาก เอฟ ซี ปอร์โตด้วยค่าตัว สี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านยูโร ส่วนเหล่านักเตะของเปเชที่มีมูลค่าสูงที่สุดในทีมตอนนี้ได้แก่ คีลิยัน เอ็มบัปเป้ที่มีค่าตัวโดยประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านยูโร เนย์มาร์ที่มีค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร มาควินยอสและฮาคิมี่ที่มีค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านยูโรเท่ากัน ส่วนซุปเปอร์สตาร์ลูกหนังอย่างลีโอเนลเมสซี่นั้นมีค่าตัวโดยประมาณอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านยูโร สโมสรที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกอันดับที่ สาม ได้แก่ลิเวอร์พูลจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีมูลค่าทีมสูงถึง เก้าร้อยยี่สิบแปด ล้านยูโร โดยสำหรับลิเวอร์พูลในเวลานี้พวกเขามีนักเตะอยู่ในทีมชุดใหญ่ถึง ยี่สิบเก้า คน โดยมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นี้ลิเวอร์พูลนั้นจัดการเสริมทัพนักเตะไป ห้า คน โดยนักเตะที่มีค่าตัวสูงที่สุดก็คือดาร์วินนูนเยสกองหน้าชาวอุรุกวัยที่พวกเขาทำการซื้อตัวมาจากเบนฟิก้าด้วยเงินค่าตัว แปดสิบ ล้านยูโร ส่วนเหล่านักเตะของลิเวอร์พูลที่มีมูลค่าสูงที่สุดในทีมตอนนี้ได้แก่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่มีค่าตัวโดยประมาณอยู่ที่ แปดสิบ ล้านยูโร หลุยส์ดิอาร์ที่มีค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนและดาร์วินนูนเยสที่มีค่าตัวโดยประมาณอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรเท่ากัน และนักเตะคนใหม่ล่าสุดอย่างโคดี้กักโปที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ หกสิบ ล้านยูโร สโมสรที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกอันดับที่ สอง ได้แก่ บาเยิร์นมิวนิกจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันที่มีมูลค่าทีมสูงถึง เก้าร้อยสามสิบเก้า ล้านยูโร โดยสำหรับบาเยิร์นในเวลานี้พวกเขามีนักเตะอยู่ในทีมชุดใหญ่ ยี่สิบห้า คน โดยมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหก ปี ซึ่งในฤดูกาล สองพัน ยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นี้ บาเยิร์นนั้นจัดการเสริมทัพนักเตะไป หก คน โดยนักเตะที่มีค่าตัวสูงที่สุดก็คือมัตไทเดอลิก เซนเตอร์แบ็กดาวโลดชาวเนเธอร์แลนด์ ที่พวกเขาทำการซื้อตัวมาจากยูเวนตุสด้วยเงินค่าตัว หกสิบเจ็ด ล้านยูโร ส่วนเหล่านักเตะของบาเยิร์นที่มีมูลค่าสูงที่สุดในทีมตอนนี้ได้แก่ จามามูเซียล่าที่มีค่าตัวโดยประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโร โจชัวคิมมิชที่มีค่าตัวอยู่ที่ แปดสิบ ล้านยูโร และเลรอยซาเน่ มัตไทเดอลิก อัลฟอนโซเดวิสที่มีค่าตัวโดยประมาณอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรเท่ากัน ส่วนซาดิโอมาเน่นั้นถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ หกสิบ ล้านยูโร และแล้วก็มาถึงสโมสรที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกอันดับที่หนึ่งได้แก่แมนเชสเตอร์ซิตี้จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีมูลค่าทีมสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ล้านยูโร โดยสำหรับแมนซิตี้ในเวลานี้พวกเขามีนักเตะอยู่ในทีมชุดใหญ่ ยี่สิบสาม คน โดยมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ปี ซึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นี้แมนซิตี้นั้นจัดการเสริมทัพนักเตะไป ห้า คน โดยนักเตะที่มีค่าตัวสูงที่สุดก็คือเออร์ลิงฮาลันด์โคตรกองหน้าดาวโลดชาวนอร์เวย์ที่พวกเขาทำการซื้อตัวมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านยูโร ส่วนเหล่านักเตะของแมนซิตี้ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในทีมตอนนี้ได้แก่เออร์ลิงฮาลันด์ที่มีค่าตัวโดยประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านยูโร ฟิลโฟเดนที่มีค่าตัวโดยประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ล้านยูโร และเควินเดอร์บอย เบร์นาโดซิลวา โรดีที่มีค่าตัวโดยประมาณอยู่ที่ แปดสิบ ล้านยูโรเท่ากัน ส่วนเจ้าหนูฮูเลียนอัลวาเรสนั้นหลังจากจบศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เขามีค่าตัวพุ่งขึ้นมาถึง ห้าสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียว